สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะ Good afternoon คุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเพลงนี้
Miracles
อืม ของ Coldplay เนอะ
ใช่ค่ะ
เขาเพิ่งไอ้นี่ไปนี่ ไอเนี่ยค่ะ ไอเนี่ยอะไรล่ะ
<laughs> นั่นสิกำลังถามว่าเขาเพิ่งไอ้นี่
การแสดง half time Super Bowl มี Coldplay มีใครอีกคะ Beyonce มี Bruno Mars ใช่
อื
แต่ Coldplay Coldplay รู้สึกว่าจะค่อนข้างเด่นสุดแหละ
ม
อืมใช
อืมวงชายห่นุ่มดีเนาะ
หนุ่มเหรอ เริ่มแก่แล้วไหมนั่นน่ะ
หมายถึงว่าเป็นวงผู้ชายไงบอยแบนด์อย่างนี้
ตายแล้ว อ๋ออ๋อ อุ้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกบอยแบนด์แล้วมั้ง
เรียกบอยแบนด์
man band
แมนแบนด์แล้วดูหน้าแต่ละคนนะ
ใช่ เริ่มหงอกแล้วเหมือนกันนะไม่ต่างกับดิฉันล่ะหงอกเยอะอยู่เหมือนกัน
หน้าตาเข้มละเข้ม
โอเค โอเค รู้ไหมที่เป็นสามีเก่าของ Gwyneth Paltrow
อืม
รู้เปล่า
อืม
รู้เปล่าว่า Gwyneth Paltrow ก็เคยคบมากับ Brad Pitt
อื
อื
มหลายคนเลยนะ
ม หลายคนเลย อ่ะโอเคมา เอ่อเพลงนี้นะคะ มีชื่อว่า Miracles Miracles ก็คือปาฏิหาริย์ใช่ไหม
ใช
สะกด่ให้หน่อยค่ะ
M I R A C L E S
อันนี้แบบหลายๆปาฏิหาริย์เลยนะ
ใช่
น้องไอดินนะ
เออ
ของแท้เลยนะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ อยากให้ปาฏิหาริย์มีจริงด้วยนะ
สงสาร สงสารมากๆเลยกรณีนี้สงสารจริงๆ
อืม ค่ะ
โอ้อยากจะเตือนนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะ มันมีทางออก คุณไม่ต้องไปฆ่ามนุษย์หรอก คุณไม่ต้องไปฆ่าชีวิตหรอก
จริงๆมีหน่วยงานนะ
ม
ที่เขารับเลยคือถ้า
ี
ท้องแบบไม่พร้อมหรือว่าไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเนี่ยเขา
ถูก
มีหน่วยงานที่เขาขอเลย
ใช่
เอามาให้เขาเลย
คือ คุณไม่รู้หรอว่ามีมนุษย์น่ะนะ เยอะแยะมากมายที่พยายามแล้วพยายามอีกพยายามแบบว่าเสียตังค์ไม่รู้จะเสียตังค์เท่าไหร่แล้ว ไอ วี เอฟ ทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะมีลูกแต่มีไม่ได้
อืม ค่ะ
หนทางสุดท้ายเขาก็ต้องต้องไปที่ศูนย์ adopt หรือว่าศูนย์เด็กกำพร้าพวกนี้เพื่อที่จะไปเลือกเด็กมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับเด็กมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย
อืม
มีคนที่อยากจะดูแลลูกของคุณถ้าคุณไม่เอาอะนะเพราะฉะนั้นก็คือ
ค่ะ อย่าฆ่าเลย
โอ้ยสงสารเด็ก
อย่าเอาไปทิ้งถังขยะอย่างเงี้ยโหย มดมดกัดเนี่ยมันเจ็บอะ
โอ้ยแล้วนี่แบบว่า
แล้วนี่ลงไปฝังอะ
ไปฝังแต่ก็โชคดีมากคือคือนี่แหละ
อืม
miracle ชัดๆเลยอะนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว่าดินทรายเนี่ย แทนที่จะไปไปไปกลบไปทำให้หายใจไม่ออกนะคะ
ค่ะ
มันก็ไปอุดตันให้ให้ให้เลือดไม่ไหล
อุด ไม่ไหลออก
ออก
อืม
โอเค From up above I heard จากเบื้องบนนะผมก็ได้ยิน
ค่ะ
ได้ยินอะไร The angels sing to me these words นางฟ้านะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องบนเนี่ย ร้องเพลง
อืม
บทเพลงพวกนี้นะคะ And sometimes in your eyes I see the beauty in the world บางครั้งนะ ไม่ใช่ทุกครั้งนะ แค่บางครั้งเท่านั้นนะ <laughs> ผมก็จะเห็นความสวยงามของโลกเนี้ยในสายตาหรือว่าในแววตาของคุณ
อืม
เป็นไงล่ะ ซึ้งอินไหม Oh now I'm floating so high ลอยตัวอยู่ละ หลงละ
อืม
นะ I'm floating so high I blossom and die die นี้อาจจะแบบว่า ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่มันไม่ดีหรอกนะ
อืม
บางทีเนี่ย เหมือนแบบอร่อยมากจนตายได้เลยหรือแบบอารมณ์แบบนั้นใช่ไหมโอ้ก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
ตลอดนะคะ
เออ
so I blossom blossom นี่คือเหมือนเบิกบานนะคะดอกไม้ blossom ใช่
อืมบานอืม
Oh, now I'm floating so high I blossom and die. Send your storm and your lightning to strike me between the eyes. จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ บางทีนี่ก็จะสับสนมากเลยนะ
อืม
กับเนื้อเพลง
ใช่
มันอะไรกันนักหนาเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วเขาชื่ออะไรนะคริสมาร์ตินถูกปะ
อืม
ใช่ไหม อีแต่งเพลงเองนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะคริสมาร์ตินไม่รู้แต่งเองหรือเปล่าหรือสับสน
แต่งเองมะ เออ สับสนไม่เข้าใจนะคะ Sometimes the stars decide to reflect in puddles in the dirt คืออะไรอะ บางครั้งดวงดาวจะเป็นผู้ตัดสินใจ แล้วก็จะสะท้อนกับขี้ดินที่อยู่
<laughs> สะท้อนอะไรอย่างเงี้ยลงมาข้างล่างอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
เออ
เข้าใจไหมอะ
<laughs> ไม่เข้าใจ
คือไม่ไม่รู้จะเขียนแต่งอะไรยังไงแล้วใช่ไหมหรือว่าเราติดเข้าไม่ถึง
อืม อ่าอาจเป็นไปได้อาจจะเป็นความหมายอะไรซ่อนอยู่อืม
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น When I look in your eyes I forget all about what hurts. ความรักที่คุณให้ฉันเนี่ยมันก็มีทั้งแง่ดีไม่ไม่ดีนะคะ ก็คือแง่ดีก็คือว่ามองเข้าไปในสายตาของคุณแววตาของคุณเนี่ยเห็นความสวยงามของโลก แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเอ่อ เอ่อภายในโลกเนี่ยนะมันก็มีความเจ็บปวดใช่ไหม แต่มองเข้าไปในสายตาคุณฉันก็ลืมหมดเลย forget all the hurt หรือว่า forget about what hurts ก็คือลืมไปเลยในสิ่งที่มันทำให้เอ่อเจ็บปวด Oh, now I'm floating so high, I blossom and I die. Send your storm and your lightning to strike. ให้ส่ง ให้ส่งอะไร ให้ส่ง storm กับ lightning lightning เนี่ยคือฟ้าแลบ
อืม
นะคะ
ฟ้าแลบค่ะ
ถ้าฟ้าผ่าเนี่ย lightning strikes นะคะ lightning strike เอ่อ lightning สะกดนี่ L I G H T N I N G โอเค แล้วเขาก็บอกให้ส่งกระแสไฟเนี่ยมาผ่าฉันเลย ใช่ไหม
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ โอเค Me between the eyes and cry. To strike me between the eyes ก็คือผ่าตรงไหนไม่ผ่าต้องมาผ่าระหว่างสายตา ระหว่างตาลูกตาของผม
อืม
อืม แล้วผมก็จะร้องไห้ คุณคงไม่ได้ร้องไห้แล้วแหละ เพราะคุณก็คง <laughs> สิ้นลมไปแล้ว โอเค
ใช่
Oh hey, I'm floating up above the world now ก็คือเวลา you float up above the world นี่ทุกอย่างมันดีนะ อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง
อืมลอยอืม
แล้วลอยตัวมันเหมือนกับแบบแบบพบกับ freedom อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่เหนือทุกสิ่งทุกอื่นใด เข้าใจว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะ มีความหมายที่ดีนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความหมายที่สับสนด้วย เพลง Miracles นะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะว่า Coldplay นี่เขาเป็นใคร วงมาจากอังกฤษนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อือหืออ้าวแม่เจ้าทำไมเป็นภาษาฝรั่งเศสขึ้นมาเนี่ย
พี่เห็นจะไปจากภาษาฝรั่งเศสค่ะ
สับสนมากเลย โอเค They're from London and they sing songs um, in the genre genre now playing นะคะ เป็นพวกเอ่อเป็นอะไร
ค่ะ
pop rock right แล้วก็มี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 
อืม
rock ด้วย เอ๊ะ แต่ได้ดูไหมอะเพลงเอ่อ Super Bowl Bowl ที่เขาร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ดูค่ะไม่ได้ดู
จริงๆเราก็เฮ้ย Coldplay เหรอ มันจะ work เหรอ
มันดูไม่เข้าเนอะ
ใช่ แต่ปรากฏว่าเขาก็มันได้เหมือนกันนะ
อืม
กระโดดโลดเต้นไปมานะคะ โอเค um, so um, they are a British rock band. They started their group back in nineteen ninety-six ก็อยู่มานานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ
อืม นานค่ะนานเลย
You've got the lead vocalist ซึ่งดังที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Chris Martin เนี่ยแหละ
อืม
and lead guitarist Jonny Buckland. Yeah, okay ก็คือสองคนนี้มารวมตัวกัน
อืม
เขาเรียนกันที่ University College London เนี่ยมาเจอกันรวมตัวกัน แล้วก็ไปจับคนอื่นเนี่ยค่ะมาอยู่ในวงด้วย and that's how it all started, okay?
อืม
um, ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ชื่อ Coldplay หรอกนะคะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยถึงเปลี่ยนชื่อวงเป็นชื่อ Coldplay แล้วก็ปล่อยซิงเกิลออกมา Brothers and Sisters, The Blue Room กับ Safety ค่ะ อืม เสร็จแล้วเนี่ยก็เอ่อโด่งดังมา แต่คือเขาเขาดังในในในแวดวงเล็กๆกันนะไม่ไม่ถึงกับเอ่อเป็น
ใช่
act ที่ใหญ่โตมากช่วงแรกๆกันนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยก็เริ่มมีเอ่อเพลงที่ดังมากๆ แล้วก็มีอัลบั้มดังมากๆออกมา X and Y ล่ะค่ะ was the best-selling album worldwide in two thousand five. That was the second album that they released.
อืม
แล้วเพลงเขานี่มันจะออกมาแนวๆเดียวกันนะว่ามา
ค่ะ
เป็นโทษนะคะ คือเพลง genre ของเขาเนี่ย เขาจะร้องเป็นเพลงแนวแบบ alternative rock,
อืม
post Brit pop, piano rock แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือ pop rock ด้วย pop rock อาจจะฟังง่ายหน่อย
ง่ายใช่ค่ะถ้าถ้า alternative น่าจะหนักอยู่
<clears throat> แต่เรื่องของรางวัลนี่เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
The band have won sixty-two awards
อืม
หกสิบสอง รางวัลนะ
รางวัลอะไรเยอะแยะ
เยอะมากเลย
อืม
แล้วก็ได้ nominate นะคะ เข้าชิง สองร้อยเก้า ครั้ง แต่ชนะมาแค่ หกสิบสอง ดูคือ nominate ไปตั้ง สองร้อยเก้า ชนะแค่หกสิบสอง
เอาเถอะ <laughs> หกสิบสองก็เยอะแล้วล่ะ
ใช่ไหม Nine Brit Awards Best British Group four times แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ Brit Awards นี่โอเค แบบว่าใหญ่หน่อยไงดังหน่อยนะ
อืม
ที่เหลืออาจจะไปชนะที่อินเดียที่
อืม
โซมาเลียมีประกวดมา
ไม่ไม่น่ามี
<laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ตัว Brit Awards เนี่ยคือดังหน่อย แล้วก็ได้เป็น วงดีเด่นเนี่ย ตั้งสี่ครั้งแน่
อืม
ถือว่าไม่ธรรมดานะ แล้วก็สำหรับ Grammy Awards เนี่ย ชนะรางวัลไป เอาอย่างนี้ดีกว่า nominate ไป สามสิบเอ็ด ครั้ง
อืม
เยอะนะ สามสิบเอ็ด nominations นะคะ ก็คือเข้าชิง แล้วก็คว้ามาทั้งหมด seven Grammy Awards Not bad, eh? Now, Coldplay have sold more than eighty million records worldwide, and they're the world's best-selling music artists.
อืม
Okay. Alright แล้วก็เป็นวงที่ใจบุญเหมือนกันนะคะ ก็คือมีเอ่อเข้าร่วมพวก Band Aid ยี่สิบ Live Aid Sound Hope Hope for Haiti Now
อืม
ทำได้มาที่ Haiti ตอนนั้นที่ประสบภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวอ่ะ
ค่ะ
วิกฤตเหมือนกันช่วงนั้นนะคะ เขาก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ หารายได้เพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปสมทบผู้ที่ประสบภัย
อืม
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีเรื่องของเอ่อมะเร็ง วิจัยมะเร็งเขาก็มีแบบ Teenage Cancer Trust นะคะ
อืม
ก็ทำงานการกุศลกับทางนั้นด้วย ส่วนก็มีผลงานนะคะ ร่วมกับ Jay-Z Rihanna Beyonce มาแล้ว
อืม
โอเค there you go, that's Chris Martin and his band Coldplay น้อยมากเลยนะคะที่ <coughs> จะดังทั้งวง
อืมส่วนใหญ่ก็จะนักร้องนำ
ใช่
ที่ดัง
ก็อย่าง Coldplay นี่คนอื่นอ่ะไม่ดังเลย
ไม่แทบจะไม่รู้จักชื่อ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหมก็จะมีแค่ Chris Martin ที่ที่ที่โดดเด่นอยู่คนเดียว
ใช่
อืม โอเค
ของวงวงของวงไทยก็เหมือนกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะดังแค่คนร้องอืม
แค่ อื ม อืม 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 โอเค
พัชรีรักษาวงศ์ เก็บตกต่อยอด สิ่งที่มีมากกว่าที่เห็น ในรายการคิดระหว่างบรรทัด